ก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้ก็จะมาดูในส่วนของพัฒนาการในการปลูกต้นไม้ อันนี้ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เราปลูก จังหวัดพะเยานะฮะ เป็นอยู่ ภูเขานะฮะ อยู่รอยต่อระหว่าง ที่เจาะขุดเจาะอุโมงค์นะฮะ อันนี้ไปอยู่ที่แม่กาท่าข้าม อันนี้ตอนที่เราปลูกเป็นหน้าฝนนะฮะ เป็นไม้พะยูงก็ปลูกผสมกับกล้วยนะฮะ ตอนหน้าฝนก็เป็นบรรยากาศค่อนข้างดีใบนี้ค่อนข้างเขียวนะ ทนนะฮะ ทนมากเลยนะฮะ ในส่วนของพะยูง ปลูกทั้งหมดพื้นที่ของเราทั้งหมดหนึ่งไร่ในการปลูกประมาณสี่ร้อยต้นนะฮะ ในส่วนของต้นพะยูง นะครับ อันนี้ก็เป็นมะม่วงนะฮะ อันนี้ไม่ได้รดน้ำนะฮะ แล้วก็ปลูกทิ้งไปเลย อันนี้ อายุน่าประมาณสักเจ็ดปีนะฮะ หกปีเจ็ดปีประมาณนั้นแหละ มีก๊อกน้ำก็ปลูกสังเกตเปรียบเทียบอะไรต่างๆนะฮะ ในพื้นที่ของเรานะครับ ในส่วนของตัวนี้ก็จะเป็น แปลงกล้วยนะฮะ เมื่อกี้สักครู่ก็อยู่ที่อำเภอพานจังหวัด เชียงรายนะฮะ อยู่ที่บ้านโป่งทลาย อันนี้ก็เป็นต้นพะยูงนะครับ ปลูกตอนแรกก็ประมาณสักแปดร้อย ตอนนี้เหลือก็ไม่ได้มากเท่าไหร่นะฮะ ก็ พอใช้ได้อยู่ อันนี้ก็เป็นกล้วย แล้วก็ในแปลงของเราก็จะมีในส่วนของผสมครับ ทั้งพะยูงแล้วก็มีกระท้อนอะไรต่างๆนะฮะ ปนเข้าไป ซึ่งตรงนี้คอนเซปต์ของเราในการทำก็จะเน้นเป็นปลูกต้นไม้ขายเมล็ดนะฮะ แล้วก็ขายกิ่งพันธุ์ อันนี้เป็น ไผ่หกยักษ์นะฮะ อันนี้เพิ่งปลูกไป เป็นก้าเมล็ดอาจจะช้าหน่อยนะครับ ถือว่าใช้ได้นะฮะ ใช้ได้ในเรื่องของการเจริญเติบโต นะครับ อันนี้ปลูกไปประมาณสัก สามสี่ เดือนนะฮะ ส่วนมากจะเป็นลูกรังเป็นส่วนใหญ่นะในพื้นที่ของเรานะฮะ บนภูเขา ซึ่งตรงนี้ก็ จะเห็นได้ว่าในการปลูกเนี่ย พะยูงเป็นพืชที่ อาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการเจริญเติบโตนะฮะ แต่ทนแล้งมากนะครับ จากการที่สังเกตจากการลงมือปฏิบัติ แล้วก็อาศัยความรู้นะฮะ ที่ได้เนี่ย ในการปลูกนะฮะ แล้วก็จะถ่ายทอดองค์ความรู้เหล่านี้ให้กับทางด้านลูกค้านะฮะ ที่ติดตามเรานะฮะ แล้วก็ในการปลูกทุกอย่างนะฮะ มันก็ต้องดูในเรื่องของเรื่องของน้ำ จัดการเรื่องน้ำเป็นสิ่งสำคัญมากนะฮะ แล้วก็ลักษณะของสภาพพื้นที่ที่ดินที่เราจะปลูกนะฮะ ตัวนี้ส่วนใหญ่ของเราก็จะเน้นในเรื่องของเป็นไม้ป่าเป็นส่วนใหญ่เพราะว่า เป็นความชอบส่วนตัวอยู่แล้วนะฮะ ในการทำเรื่องของการปลูกป่านะครับ แล้วก็ในการสร้างรายได้จาก การปลูกป่าก็จะเน้นในส่วนของการขายเมล็ด การขายกิ่ง การขายหน่อ ปลูกกล้วยก็ขายหน่อ ที่เหลือก็ขายเป็นลูกอะไรเงี้ยนะฮะ อันนี้สวยงามมากพะยูงนะครับ ตอนนี้เป้าหมายของเราอาจจะเป็น ในภาคเหนือตอนนี้จะพยายามจะเจาะเรื่องของไม้ล้อมอยู่นะ แล้วก็ปลูกทั้งเชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง ตอนนี้เราปลูกกระจายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนมากจะเป็นพื้นที่ของเราเองนะฮะ ที่เราซื้อไว้นะฮะ แต่ไม่ได้มากมาก แต่ละที่แต่ละจังหวัดประมาณสัก หนึ่งไร่ถึงห้าไร่อะไรเงี้ยนะฮะเน้นเป็นจุดยุทธศาสตร์ติดถนนสี่เลนอะไรเงี้ยนะที่เราจะซื้อแล้วก็เป็นลักษณะ สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ ทุกแปลงของเราเนี่ย ไม่ได้ทำระบบน้ำนะฮะ คือจะจะปลูกให้ทางด้านลูกค้าเนี่ยได้ดูว่าเนี่ยจากการที่เราปลูกไม่ได้รดน้ำเลยอัตราการรอดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านไม่มีต้นไม้คงจะต้องหลังการปลูกต้องพยายามจัดระบบน้ำให้มันให้มันดีนะฮะ อันนี้เป็นช่วงฤดูฝนก็สวยงามนิดหนึ่งฮะนะครับอันนี้สวยงามมาก ช่วงหน้าแล้งใบนี้ร่วงหมดแล้วฮะเดี๋ยวเราจะอัพคลิปวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะฮะ นี่เป็นพยุง เห็นแล้วชื่นใจนะครับ พยุง ซึ่งเป็นไม้ที่แบบ ต้องใช้ระยะเวลานิดนึงนะฮะในการเจริญเติบโต อันนี้ก็เป็น ต้นตะกูยักษ์นะฮะอันนี้เป็นของลูกค้าปลูกที่อำเภอลี้นะฮะ จังหวัดลำพูนนะฮะอันนี้ก็เป็นเจ้าของโรงงานนะฮะในการปลูก ตะกูยักษ์ก็ปลูกจริงๆประมาณ หกถึงเจ็ด ปีเนาะก็สามารถแปรรูปได้นะครับ ซึ่งพื้นที่ส่วนใหญ่ในการปลูกก็จะต้องเป็นพื้นที่ ที่มีน้ำดินร่วนนี่ค่อนข้างดีเลยนะฮะในการทำที่จริงตอนนี้ของเราก็พัฒนานะฮะในเรื่องของการใช้ใบตะกูยักษ์มาทำเป็นจานใบไม้หรือว่าถ้วยใบไม้ต่างๆนะฮะ ซึ่งในแต่ละใบในแต่ละชิ้นของจานใบไม้เนี่ยเราจะใช้ประมาณสักเนี่ยเหลืองๆเนี่ยใช้สวยงามมาก ห้าใบได้ประมาณหนึ่งชิ้นนะฮะตอนนี้ขายในท้องตลาดประมาณสัก ห้าบาทนะฮะห้าบาท แต่ถ้าขายจริงๆก็ประมาณสักสิบบาทอะไรเงี้ยนะฮะโดยประมาณ ตัวนี้ก็ดีนะฮะสามารถนำใบไม้มาลดการเผาลด พี เอ็ม สองจุดห้า รักษาสิ่งแวดล้อม สวยงามมากเลยนะฮะ เป็นไม้ชนิดเดียวนะฮะที่สามารถเจริญเติบโตได้ในภายในระยะเวลาสั้นๆ ตอนนี้เราทดลองมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะฮะ ตอนนั้นก็เป็นมีกระแสในการปลูกตะกูยักษ์ค่อนข้างเยอะมีการต่อต้านไปดูคลิปวิดีโอก็ได้ฮะ จะมีการต่อต้านเนื่องว่าเป็นไม้ลวงโลกอะไรเงี้ยต่างๆกลับไปดูนะคนที่วิเคราะห์เราจะเห็นหน้าค่าตาคนที่วิเคราะห์ว่าถูกต้องหรือไม่นะฮะเราใช้ระยะเวลาในการ พิสูจน์นะฮะพิสูจน์ให้เห็นแต่ของผมเนี่ยคือ เริ่มต้นในการขายต้นกล้าของตะกูยักษ์แต่ก็ยืนหยัดนะฮะตอนนี้ทำมาสิบห้าปีก็มีความมั่นใจยิ่งขึ้นว่า ตะกูยักษ์เป็นไม้ที่ดีที่สุดนะฮะ สามารถนำมาแปรรูปได้ ปลูกในพื้นที่ติดน้ำเจ็ดปีใช้ได้แน่นอนไม้แล้วก็ทดลองเรียบร้อยแล้วสามารถนำมาใช้ได้จริงมอดปวกไม่กินนะฮะ สำหรับวันนี้ก็คงจะขอจบแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ